โอ้ตอนนี้เด็กๆมาถึงก็อุ้มลูกเจี๊ยบเลยนะคะ
สีเหลืองอ่อน
ว้าว ว้าว นี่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 
โอ้ มาน้องพอแล้ว
อันร้องหาแม่มันเปล่า มันคิดถึงแม่มันปะ เอาปล่อยมันลงดิลองวางมันลงดิ เอ้ยอย่าวิ่งไปหาแม่มันไหม เฮ้ย หมามีหมามีมันตามหาลูกเหรอลูก
หรือว่าเราจะพาสี
ฮะลูกมีสามตัวเหรอ
ตัวสีเหมือนกันเป๊ะเลย
โอ้โหดูตายกมาหนักๆเลยนะ โอ้ใครจะช่วยตายกนี่ ตาจะหนักกว่าเดิมอะสิตาจะหนักกว่าเดิม คืนแล้วค่ะ น้องรักหลบน้องรักหลบ <laughs> โอ้ยช่วยคุณตา หนักกว่าเดิม
ช่วยให้ไปไกลๆไป
<laughs> อันนี้เรามาเก็บมะม่วงไอ้ลูกที่ไม่ได้ห่อนะคะ ลูกที่ไม่ได้ห่อเดี๋ยวจะมีแม่ค้ามารับไปนะคะแต่ไอ้ที่ห่อเรายังไม่ได้เก็บเนาะ อ่าเดี๋ยวเด็กๆจะมาช่วยคุณยายเช็ดมะม่วง
แล้วก็มีลูกเจี๊ยบกำลังมา
โอ้ นี่คุณยายคัดเช็ดเรียบร้อยมะม่วง อ่าถ้าไม่ได้ห่อจะเป็นสีแบบนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่ห่อสวยๆเนาะพี่การพร้อมไหมเราไปดูมะม่วงสวยๆเนาะ พร้อมค่ะ ไปดูลูกสวยๆ อืมน้องน้องเป็นกำลังใจให้ยาย น้องรักช่วยยายเช็ดไหม เออ อุ้มไหวไหมยกขึ้นมาไหวไหม อืบโอ้ นั้นยายเช็ดแล้วยายหยิบเอาในอ่างนู่นลูก
ยัง
นั่นยายเช็ดแล้วเจ้า น้องยิบตียายอ่ะเอาใส่เอาใส่ตะกร้าให้ยายเหมือนเดิมเก่งมาก ไหนน้องถือไข่ไก่เลย มีลูกเจี๊ยบ โอ้ ไหน
นั่นไง
ไหนไหนไหน
ครอบครัวไก่
ครอบครัวไก่ นี่มันอยู่ข้างในนั่นเลย มีเบบีมันสีเหลืองสีดำ มันยังไม่สุกน้องไหน หนูน้องเพิ่งเก็บเมื่อกี้ยังไม่สุกค่ะ แกะยังไม่ได้นะคะ
เดี๋ยวมันแตก
ถือไว้ก่อน เดี๋ยวถ้าแตกแล้วโป๊ะแล้วก็ไม่ได้กินเลย ต้องเอาไปทำไงก่อน เอาไปต้มก่อนนะคะ
ต้ม
มันยังไม่สุกนะคะ โอเค โอเคไหมปาลัก ถือดีๆนะคะ
ค่ะ
โอ้มาก็เจอไข่
เราลองขึ้นไปตรงนี้ไหม
อันนี้ร้อนใช่ไหม นั่งพักก่อน เฮ้ย เสียงอะไร
เสียงไก่ ไก่ ดูนอนค่ะ
เฮ้ย อยากดูมันเหรอ ระวังนะ ระวังนะ สงสัยมันได้ยินเสียงเด็กมาปะ ตกใจเสียงเด็กมาปะ มัน มันทำได้ไง
แม่หินค่ะ น้องดูปากพี่
โอ้ น้องพี่กันเจออะไร
ไข่เยอะแยะเลย
ไหน
เมื่อกี้เราก็เจออีกตั้งสองฟอง
โอ้ น้องรักน้องรักเห็นแล้วไข่ น้องรักหยิบไข่แล้ว โอ้ ไข่ โอ้ มีน้ำตานิดนึง ใช่พี่กัน โอ้โห
อืม
นี่โอ้
ย้ายมาเยอะมากใต้หมอนก็มีอีก
ว้าว เด็กๆเจอไข่เยอะเลย โอ้โห เอามา เอามากองไว้ตรงนี้ อืม
กินน้ำหน่อยนึง กินน้ำหน่อยนะคะ ใช่ไหม ใช่ไหม ไม่ได้กินแล้วได้
มีไข่เยอะเลย เราเจอไข่อีกสองฟอง ตามมาดูเลย
โอ้ขนมเยอะแยะเลยขนมใครเนี่ย ขนมเยอะแยะเลย
ลูกเหรอ
แยกโอ้ไข่เดี๋ยวแตก้นะ
โอ
ระวังแตกนะ
<laughs> น้องๆได้ไข่กี่ฟอง
สี่ หนึ่งสองสามสี่
น่าวะ อันนี้ไข่จริงๆนะไม่ใช่ไข่ปลอมใช่ไหม
ใช่ ทานของจริง
ของจริงเลย
แล้วลูกไหนมาน่ะ
ของจริง
ในรังอ่ะ โอ้ยุงอ่ะ
ยุบแล้วอ่อนเนี่ย เอามาจากในกล่อง
เอามาทำไมแล้วก็กี้เอากำมันใครเอาหุ่นไปแกนหนึ่งอ่ะ
ตอนนี้เด็กๆจะตามไปหาคุณตานะคะ ตาเก็บมะม่วง เดินไปเลยเลยค่ะพี่กัน ไอ้ที่ห่อเรายังไม่ได้เก็บเนาะเดี๋ยวเราลองอาจจะลองสุ่มแกะดูสักสักถุงหนึ่งว่าข้างในมันโตพอที่จะเก็บได้ยังโอเคไหม อ่าเดินไปหนูไปแกะที่ตาหนุ่น นุ่นหล่นมาหนึ่งลูกนะตาเก็บมานะที่ในถุงอ่ะลองแกะดูสิสวยสวยไหม
แต่เรามีไข่
อ๋อเดี๋ยวเราก็ไข่วางไว้ก่อน ยังไงตาเก็บมาแล้ว มันแกนใหญ่ล่ะ ไอ้ตะกร้อมันน้อย <laughs> เขาไว้เก็บลูกเล็ก โอ้ดูสิดูสิโอ้ดูที่ตาเก็บดิอ้าว ไหนเด็กๆดูสิดูคุณตาเก็บออกมาเลยดูสิ โอ้
ได้
ลูกโตมากเลยเสียดายมาก กันถือดูดิถ้าเทียบกับหน้าพี่กันดิ
ยัง
โอ้พี่กันลองอุ้มดูดิ
เพื่อนอ่ะ
อ่าลูกโตมาก ใหญ่มาก
เอาไปป่าเอาไปมาเรียน
เจ้า โอ้ใหญ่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  หิ้วไป โตมากเลย อ่าเดี๋ยวไหนต้น
อ้าวมีไข่
ต้นเงาะอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเราพาไปดูต้นเงาะ
น้องวันนี้
ฮะ
วันนี้วันนี้
อ๋อไปนี่ไปนี่เงาะอยู่ไหนไปดูเงาะเก็บกินได้ยัง
นี่นี่เจ้า
อ้าวตอนนี้เรามาถึงต้นเงาะของเราไหนพี่กัน สุกยัง ยังเขียวอยู่ยังลูกเล็กอยู่นะคะ
เราเจอลูกเบบี้ลงหนึ่ง
อ๋อเป็นเบบี้มันอยู่ ยังไม่สุกเนาะ ยังไม่มีลูกสุกเลย น้องมันเก็บได้ไหม นี่ นี่ต้นมะพร้าวน้ำหอมของเรานะคะ มะพร้าวน้ำหอม อ้าวมีคนร้องไห้งอแงซะแล้ว มีคนร้องไห้ร้องงอแง มะม่วงเรายังเต็มต้นอยู่เลย
ใช่แล้ว
เฮ้ย อ่ะพี่กันจะพาไปชมอะไรอีก
ไก
ต้นทุเรียนไก่
่
ต้นทุเรียนเราอยู่ตรงนี้ ต้นทุเรียนเราแอบซ่อนอยู่ในมะม่วง นี่เริ่มโตแล้ว นี่ ต้นทุเรียนของเรา
นี่
สูงกว่าพี่กันละ อ่า
เราจะพาไปชมไก่กันเลย
ไปเล่นไก่อีกแล้ว
ไม่มุน
เจ้าป่ะ
นี่เหรอ ป๊าพี่เหรอ ป๊าพี่เหรออะไรเดี๋ยวน้องเจ็บนะ
ไหนลูกเจี๊ยบมันออกมาจากไหน
เตรียมอันออกมาจากใต้ข้างล่างนี้เลย
ไม่ใช่
ลูกแดงสีดำ
สีดำ
สีดำ
ลูกเจี๊ยบสีดำมันออกมาจากไหนจากไข่ที่หนูถือเนี่ย
ใช่
จากไข่ที่หนูถือนั่นแหละใช่ไหม
ไข่นี้ไง
ใช่มันต้องให้แม่ไก่ให้แม่ไก่มาฟักฟักมัน ให้ความอบอุ่นแก่มันแล้วมันก็จะออกจากไข่มาเป็นตัวลูกเจี๊ยบเบบีแบบนี้ไงคะ
เบบีอย่างนี้แล้วเราก็จะรอมันนานๆนิดหน่อยแล้วก็จะรอมันสักนานๆแล้วก็จะรอมันนานๆนิดหน่อยจนกว่ามันจะฟักได้แล้ว มันก็จะเติบโตมาเป็นแม่ไก่พ่อไก่ มามาแม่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 
ค่ะ
ดูสิเขายืนบนมือได้ด้วย
ไหน อืม
เฮ้ยเขาเดินถอยหลังเขาน่าจะ ความว่าอยู่แดค่ะ
อ๋อยังไม่สุกเลยค่ะต้องเอาไปต้มก่อนเนาะ นั่นมันได้ยินเสียงหมามีมันแล้วนั่น ไหนเจี๊ยบเจี๊ยบเรียกหาหมามีแล้วอ่ะ หึ เป็นซิปปุงกะ
เอาไปคืนลูกมันดีกว่า เอาวางไว้ในก่อนดี
เอาวางไว้นั่นก่อนเดี๋ยวให้ตาไปลงไปให้มัน อยู่นี่ก่อน
เอามาขึ้นไข่ในหางในรังอ่ะ
อ่ะ
แล้ว
แม่มันมา เอาลงให้แม่มันเร็ว เฮ้ย หมามีมันจะขึ้นมาหาแล้ว
ไม่
ต้องเอาลูกไปคืนให้หมามีแล้วหมามีมันตามมา
มันตามมาแม่มันตามมาทำไงรองเท้าก็ไม่ได้ใส่
ไม่มา เก่งน้องอ่ะ
แล้วค่ะมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
อืม
มันถอดได้ใช่ไหม
อืมหล่น หล่นที่มันนั่นกะ มันสุก มันแก่จัดนะ มันไหลเก็บได้ปืดออกอะ
โอเค จ้าอีพี่กัน bye bye กลับบ้านแล้วนะคะ ไว้จะพามาเก็บมะม่วงกับผลไม้ที่สวนใหม่นะคะ น้องรัก bye bye พี่กัน
บ๊ายบา
see you อย่าลืม
ย กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย